ภัตตาคารบ้านนาสวัสดีเจ้า วันนี้จะมากับซาเล้งเน่อ <laughs> ไปแล้ว เฮาจะไปเอาหน่อไม้เจ้า วันนี้ใจ๊รถซาเล้งเลย ไป <laughs> บ๊ายบายตวย วันนี้เฮามาเอาหน่อไม้เจ้า เพราะว่าจะเอามาใส่ถุงเนาะ ป้าลุงไปตวยกั๋นหมดเจ้า เพื่อตี้ว่าจะเอาหน่อไม้มาใส่ถุงไว้กิ๋นเมินกิ๋นนาน กิ๋นต๋อนยามแล้งเจ้า ตี้หน่อไม้มันบ่มีเนาะ มันเป๋นก๋านถนอมอาหารแหมอย่างนึ่ง วันนี้มาเอาหน่อไม้ เอาเต็มตี้เลยเจ้า เพราะว่าบ่ค่อยมีแล้วเน่อ ราคาดีเจ้า หน่อไม้ปี๋นี้กิโลละ 7 บาท ป้าก็ไปตัด ช่วงนี้ฝนตกดี หน่อก็ออกนักเจ้า นี่ คัดเอา อันไหนงามๆ อันนี้น้อยบ่ต้องเอาแล้วเนี่ย อันนี้อันน้อย ป่อยหื้อเปิ้นใหญ่ขึ้นแหมน้อยก่อน ได้แล้วก็ตัดก่องไว้แบบเนี้ยเจ้า แล้วเฮาจะใส่กระสอบแล้วก็แบกออกไปเลย อันนี้ก็คือวางไว้เป๋นจุดเป๋นจุด ไป ได้ขนาดนี้แล้วออกไปแล้วเจ้า ได้เต็มตี้แล้ว ระวังเน่อ ตางมันชันเจ้า บนดอยเนาะ ตางมันจิ้งเจ้า ใส่รถซาเล้ง จ้วยกั๋นยู้ขึ้นถนนเจ้า นะ ลุงเป๋นคนขับ <laughs> ข้ามถนนมาแล้ว ลงฮ่อง ลงฮ่อง จ้วยกั๋นดึงก่อน ผ่อซ้ายผ่อขวา อ้าว ลง <laughs> จากนั้นก็จะผ่อก่อน ดึงขึ้นมา ถอยหลังก่อน อ้าว ไป เรียบร้อย กำนี้เฮาก็จะปิ๊กบ้านละเจ้า ฝนก็ตกเนาะ มาเถิงบ้านก็เทหน่อไม้เลยเจ้า เพื่อตี้จะเอาไปเผา ป้าเผากับกาบมะป๊าวเจ้า พัดนี่เป๋นลูกมือเน่อ บอกก่อน บ่ใจ้เซียนทำไอ้หน่อไม้ถุงเนาะ ป้าเปิ้นเก่งเจ้า นี่ ป้าเผา เผาแบบนี้ใจ๊กาบมะป๊าวเจ้า บ่ได้ใจ๊ฟืน บ้านป้ากาบมะป๊าวเยอะ เปิ้นทำโรงงานมะพร้าวเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็มาเผา เผา เผาจ๋นได้ตี้แบบนี้เลยเจ้า โอ้ย ฮ้อน บอกก่อน ฮ้อนสุดๆ เลย ฮ้อนขนาด เผาจ้ง เผาจ้งแบบเนี้ยเจ้า โยน โยน โยนแบบนี้ จ้งก็คือโยนนะเจ้า เผาแล้วก็โยน น่า มาแบบนี้เลย ได้พอสมควรเลยเจ้า แต่ต้องใจ๊เวลาเผาหน่อย หน่อไม้มันนักเนาะ พัดก็จ้วยเหมือนกั๋นเจ้า แต่ได้จ้วยบ่นัก โจ้งโจ้งเข้าไป ป้าหันเปิ้นท่าจะว่า มันเยียะบ่เต็มตี้ เดี๋ยวป้าจะจัดก๋านเอง <laughs> พัดก็จ้วยจ้วยจ้วย ป้าบอกว่าไปเต๊อะ ไปลอกหน่อไม้ปุ้น พัดก็มาแกะหน่อไม้แบบนี้เจ้า แกะ แกะ แกะเปลือกเปิ้นออกเนาะ ใจ๊เวลาแกะเมินพอสมควร ฮ้อนๆ แบบนี้แกะเหมาะเจ้า อุ่นๆ มือดี ขาวเนี่ยเจ้า ขาวๆ เหลืองๆ หอมดี หอมหน่อไม้เผา ก๋องบะเละบะเล่นเลยเจ้า ดู อย่างนักเลย พอแกะเสร็จแล้ว ได้ขนาดนี้เลยเจ้า นี่เฮาก็จะเอาไปคัด ตัดตี้แข็งๆ ออก เอาตี้อ่อนๆ เจ้า ตี้บั้งมันก็เอาเน่อ บั้งมันแบบนี้แกะ เอามีดเฉือนๆๆ ตี้แข็งๆ ขว้าง เอาตี้อ่อนๆ ไว้ ทำแบบนี้ไปจ๋นหมดเลยเจ้า จ๋นได้ต๋ามตี้ต้องก๋านเนี่ย เอาตี้เป๋นบั้งตี้แข็งๆ ออก ป้าเปิ้นชำนาญเจ้า ได้ขนาดนี้แล้วก็มาเตะ ได้เต้าใด หื้อมันเต้าๆ กั๋น เอามาเทียบผ่อแล้วก็ตัดหางเปิ้นขว้างเจ้า แน่ ได้เต้ากั๋นเลย ขนาดนี้มันจะสวยงามเนาะ ดู พัดก็มาจ้วยอยู่เจ้า ตัดออก ต้องทำหื้อได้ เพราะว่าป้าเปิ้นสอนเนาะ เฮาต้องไปเอาความฮู้เปิ้น ได้มาแบบนี้ จากนั้นก็เทียบผ่อ หรือว่าบ้านพัดฮ้องว่าเตะ เอามาเทียบผ่อหื้อเต้าๆ กั๋น แกะตี้แข็งๆ ขว้าง ได้ขนาดนี้เจ้า หื้อมันเต้าๆ กั๋น <laughs> ทำแบบนี้จ๋นหมดเลยเจ้า หน่อไม้ค่อนข้างเยอะอยู่ พัดต้องตัดหื้อหมดก่อน ได้ขนาดนี้ทั้งบั้งทั้งหาง บั้งนี่เฮาเอาแบบอ่อนๆ หางนี่เฮาก็เลือกสวยๆ เจ้า ได้ขนาดนี้เลย จากนั้นเฮาก็จะเอาไปล้างเจ้า ล้างทำความสะอาด ทำความสะอาดหื้อหมดเลย น้ำเย็นขนาดเจ้า เพราะว่าฝนตกเนาะ อากาศมันค่อนข้างเย็นหน่อย ล้าง ล้าง ล้างแบบนี้จ๋นหมดเลยเจ้า เพราะว่าได้สองถาด ถาดตี้สามเป๋นบั้งเจ้า ล้างเสร็จแล้วเฮาก็เอามาใส่ถุง ถุงแบบนี้ป้าบอกว่าใส่ 12 หางเจ้า ใส่ 12 หาง วาง วาง วางเข้าไป นี่ หางน้อยหางใหญ่ก็ลัดกั๋น อันไหนตี้มันใหญ่ๆ ก็ผ่าครึ่งแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็จัดเรียงหื้องามๆ เจ้า คละกั๋นน้อยใหญ่เนาะ ใส่คละๆ กั๋น 12 หาง แล้วก็เรียงเรียงเรียงแบบนี้ แล้วเฮาจะเอาไปซีนแบบวิธีธรรมชาติเจ้า วิธีแบบสมัยก่อนเปิ้นใจ๊ จุ่มเข้าไปในน้ำเลย จุ่มจุ่มจุ่มเข้าไปจ๋นเกือบเถิงปาก เฮาก็เม้ม หมุน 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 อ้าว เรียบร้อย ใจ๊หนังว้องนะเจ้า หนังยางนี่แหละ ฮัด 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 บ้านพัดฮ้องว่าหนังว้อง <laughs> จะไปใค่หัวกั๋นเน่อ ฮัด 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 แบบนี้ นี่ มันก็จะเป๋นวิธีก๋านซีนแบบธรรมชาติเจ้า ใช้น้ำนี่แหละเป๋นตั๋วจ้วย หลิว หลิว หลิวเปิ้นจ๋นแน่นตึงเปิ้นน่ะ แน่ เม้มหื้องามๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า จากนั้นเฮาต้องมาใส่ถุงอีกหนึ่งชั้นเจ้า ใส่แหมจั๊นนึ่ง แล้วก็มัดเหมือนเดิมเจ้า หรือว่าจะเอาไปซีนแบบตะกี้ก็ได้เนาะ เนี่ย เฮาก็จะได้แบบนี้เลยเจ้า เสร็จเรียบร้อยเลย ทั้งเป๋นบั้งแล้วก็เป๋นหาง พอได้แบบนี้แล้วก็เอาไปต้มเลยเจ้า ต้มในปิ๊บ เอาไปวาง วางแบบนี้ ใส่น้ำลงไปก่อน แล้วก็วาง วาง พอวางจ๋นได้ตี้ขนาดขอบมันแล้ว เฮาก็ใจ๊เขียงหรือว่าไม้ตี้แข็งๆ แข็ง หนักๆ นะเจ้า เอาวางทับลงไปแหม เพื่อตี้ว่าบ่หื้อไอ้หน่อเปิ้นลอยขึ้นมาเนาะ ต้มแบบนี้ 3 ชั่วโมงเจ้า โดยใช้ถ่าน บ้านตังพัดนี่จะใจ๊ถ่าน บ้านป้าเปิ้น เปิ้นมีกะถ่านกาบมะพร้าวเนาะ ต้มไว้แบบนี้ 3 ชั่วโมงเจ้า พอได้ 3 ชั่วโมงแล้ว เฮาก็เอาออกมา แล้วก็มัดถุงอีกรอบนึ่งเจ้า เฮาต้องใส่ถุงสามชั้น แล้วก็มัด ใจ๊เจื้อกฟางมัดปากมัน เพื่อตี้ว่าจะเอาไปห้อยนะเจ้า อันนี้ก็คือเสร็จกรรมวิธีในก๋านทำไอ้หน่อไม้ถุงเนาะ หน่อไม้อัดถุงไว้กิ๋นเมินกิ๋นนาน ยามตี้บ่มีหน่อไม้เจ้า ทั้งแบบเป๋นบั้งแล้วก็เป๋นหาง เสร็จแล้วก็เอาไปห้อยเลยเจ้า ห้อยไว้เป๋นแถวเป๋นแนว แบบนี้เลย ก๋านถนอมอาหารไว้กิ๋นยามแลงเนาะ บ่ต้องได้ซื้อเปิ้นเจ้า